สวัสดีท่านผู้ชมนี่ กับข้าวตาชัยมีหนวดวันนี้นี่ที่ตาชัยล้างไว้กระดูกหมู กระดูกแก้วหมู เนี่ย ที่ตาชัยล้างแล้วมาต้มเคี่ยวไว้เปื่อยแล้วเนี่ย เนี่ยกระดูกแก้วกระดูกอ่อน เนี่ย อันนี้ตาชัยจะมาปรุง ตาชัยจะต้มแซ่บเนี่ยเครื่องต้มยำนี่แหละ ใส่ปรุงไป เครื่องต้มยำนี่ตาชัยใส่มะขามเปียก ใส่ไปเลยตาชัยแช่น้ำอุ่นไว้ นี่โอ้โหน่ากินเลย ต้มแซ่บต้มแซ่บ มื้อเย็นนี่นะ อร่อยแน่นอนเลย กับข้าวตาชัยมีหนวดนี่ เดี๋ยวตาชัยนี่ ใส่เห็ดด้วย ใส่เห็ดฟางล้างไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ใส่ลูกชิ้น ลูกชิ้นหมู บางคนอยากไม่อยากกินกระดูกอย่างเดียวอยากกินลูกชิ้นด้วย แต่อย่างอย่างได้ไม่เปลืองกระดูกหมู <laughs> ต้มแซ่บกระดูกหมู ทีเด็ด กับข้าวตาชัยมีหนวดเนี่ยเห็นไหมกระดูกเปื่อยแล้วเนี่ยตาชัยเคี่ยวไว้จนเปื่อยหมดเลย ตาชัยไม่ได้ปรุงอะไรเดี๋ยวก็ชิมน้ำมันหน่อย ใส่ต้มมะขามไปแล้ว อืม เปรี้ยวแล้วล่ะตาชัยใส่เกลือ ผงชูรส ชอบอะไรก็ใส่ไป ผงปรุงรส น้ำตาลนิดหน่อย อืมมื้อเย็นเนี่ยนะ โอ้โหเนี่ย เปรี้ยวแล้วแล้วชายจะเอาไอ้นี่ออก จะเปรี้ยวมากเกินไป ต้องมะขามมาออก จะเปรี้ยวมากเกินไป ต้มแซ่บ อืม เข้าท่าเลยละ อืม อืม บี้ส้มมะขามใส่ไปหน่อย ชิมน้ำหน่อย อืม กำลังดีเลย รสชาติจัดจ้านเลย นี่ เห็ด เห็ดฟางที่จะใช้ล้างไว้เป็นลูกๆไม่ต้องผ่า ไม่ใช่ไม่ผ่าผ่าแต่ไม่ให้มัน ผ่านิดๆอ่ะเนี่ยเนี่ยอ้าๆแค่นี้ไม่ต้องไปผ่าสอง ลูกกำลังกิน นี่ลูกชิ้นหมูก็ใช้ล้างมาแล้วหลานชอบ ใส่ไปเลย โอ้โหนี่ไหม ต้มแซ่บมีทั้งลูกชิ้นมีทั้งเห็ดฟางมีทั้งกระดูก อ่อนหมูกระดูกแก้วโอ้โห มื้อนี้เด็ดแน่ กับข้าวตาชัยมีหนวดช่วยกดติดตาม ช่องตาชัยมีหนวดด้วยนะ ตาชัยจะทำกับข้าวออกมาทุกวัน ช่วยติดตามกันหน่อยเนี่ยเดี๋ยวให้มันเดือดอีกเที่ยวว่าใช้ได้แล้วเนี่ย พอหมูมันเปื่อยแล้ว โอ้โหไม่แน่ มีทั้งกระดูกหมูอ่อนมีทั้งลูกชิ้นหมูทั้งเห็ดฟางเนี่ยเห็นไหม เดี๋ยวมาดูตาชัยจะปรุงให้ดู ปรุงนี่ตาชัยใช้ไอ้ผัก นี่ไหม กระหอม ลองรับรองแซ่บแน่ อันนี้ก็มีผักชีไทยผักชีฝรั่งต้นหอมเดี๋ยวไปโรย สามสหายเลยเนี่ย เดี๋ยวไปโรย เอาละใช้ได้ นั้นว่าเสร็จ เดี๋ยวมาตาชัยจะปรุงให้ดู ย้ายก่อนย้ายก่อน อืม อืม นี่ มานี่ตาชัยจะปรุงแล้วนะ นี่น้ำ น้ำส้ม น้ำส้มตาชัยตำแล้วก็ใส่ ส้มสายชูเกลือนิดหน่อยนี่ ปรุงไปเลยรสชาติจัดจ้าน อืม นี่ โอ้โห นี่ เนี่ยมื้อเย็น กับข้าวตาชัยมีหนวดต้ม กระดูกอ่อนกระดูกแก้วหมู ต้มแซ่บกระดูกแก้ว ของหมู เย็นนี้กับข้าวตาชัยมีหนวดช่วยกดติดตามตาชัยด้วยนะเป็นกำลังใจให้ตาชัยด้วยกับสับตะไคร้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ตาชัยด้วยนะ ขอบคุณมากขอบคุณครับ